ชีวิตก็เหมือนเกมค่ะ ซึ่งเป็นเกมที่คุณจะต้องนะคะจัดการด้วยตัวคุณเอง โดยที่ไม่แข่งขันกับใคร โดยที่ไม่เปรียบเทียบกับใคร เพราะนะคะกลไกของเกมในชีวิตของคุณ คุณเท่านั้นเป็นคนจัดกติกา จัดในเรื่องนะคะการ ใช้ระเบียบแบบแผนและวางผังนะคะในการที่จะทำให้คุณชนะเกมชีวิตของคุณได้ด้วยตัวคุณเองนะเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่อง และก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณซิมผู้ที่ทำ Book for Life อีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะนะคะจากการที่ได้ฟังเรื่องเกมชีวิตตอนที่4นะคะก็กลายเป็นว่าได้ไอเดียเยอะแยะมากมาย จึงนำในเรื่องราวหัวข้อที่ยอดเยี่ยมมาให้เราในวันนี้นะคะวันนี้หัวข้อเกี่ยวกับในเรื่องการที่จะต้องการให้ตัวเราเองเนี่ยนะคะมีการใช้ชีวิตใหม่ คุณฟังไม่ผิดนะมีการได้นะคะตั้งต้นและใช้ชีวิตใหม่แบบชนิดที่ว่ามีพลังงานหนุนหลังอย่างยอดเยี่ยมแล้วก็มันต้องใช้คำว่าขอบคุณค่ะคุณฟังไม่ผิดนะคะฟังไม่ผิดเลยคำคำนี้เรียบง่ายมากแต่มันจะต้องเป็นคำพูดที่ออกจากนะคะความรู้สึกค่ะ ไม่ใช่ออกจากสมองนะคะไม่ใช่ออกจากนะคะคำพูดที่ไร้ความรู้สึกถ้าขอบคุณโดยที่ไม่รู้ขอบคุณอะไร เข้าใจไหมคะมันจะไม่มีแรงสั่นสะเทือนแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะเมื่อไหร่ที่นะคะขอบคุณด้วยแรงสั่นสะเทือน ขอบคุณด้วยแรงสั่นสะเทือนมันจะทำให้ ร่างกายนะคะหรือส่วนของสมองคุณเนี่ยหลั่งสารนะคะ ภาษาอังกฤษใช้ เดี๋ยวนะคะจดไว้แถวๆนี้ ซึ่งดร.โจดิเพนซ่าเนี่ยให้ข้อมูลนะคะแล้วมันเป็นสารที่สำคัญมากๆๆๆที่จะทำให้เกิดการนะคะเกิดการเลิกหวั่นวิตกกังวลหรือนะคะไม่ได้กังวลเรื่องการที่จะตกเป็น ผู้ถูกล่าผู้ถูกล่าและมันจะทำให้เกิดการต้านนะคะเขาเรียกว่า สร้างภูมิต้านทานให้กับสุขภาพของคุณได้แล้วมันจะทำให้นะคะเกิดการฟื้นฟูในสุขภาพร่างกายทำให้กลายเป็นคนที่สุขภาพดีขึ้นอย่างชนิดที่ว่าน่าเหลือเชื่ออันนี้ถ้าเรานะคะไม่เจาะลึกลงไปนะคะไม่เจาะลึกลงไปว่าทำไมนะคะนักปราชญ์ก็ดีผู้ที่นะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตใน ในก่อนหน้านี้เขียนหนังสือนะคะตำราไม่ว่าจะเป็นนะคะ The Science to Getting Off List ของ Wallace D. Wattles นะคะใส่ใจและให้ข้อมูลเกี่ยวกับการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูอย่างมากแต่รายละเอียดข้างในนะคะไม่ได้อธิบายว่าเมื่อนะคะขอบคุณแล้วมันจะเกิด สภาวะอะไรนะคะในส่วนของกายภาพเราเท่านั้นเองและยุคนี้สมัยนี้ผู้ที่มาสานต่อ และให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับว่าเมื่อไหร่ที่นะคะทำการขอบคุณโดยความรู้สึกที่ซาบซึ้งนะคะกับสิ่งที่ได้กล่าวคำขอบคุณไปนั้นนะคะแล้วนะคะเมื่อมันมีความเข้มข้นมากพอความเข้มข้นมากพอนั่นหมายความว่า ทำการขอบคุณสำนึกรู้คุณจากหัวจิตหัวใจคือความรู้สึกนะคะครั้งละ15นาที วันละ3ครั้งก็เหมือนกินข้าวอะเช้ากลางวันเย็นนะคะวันละ3ครั้ง ต่อเนื่องกันจำนวน4วัน ต่อเนื่องกันจำนวน4วันนะคะอันนี้คุณฟังไว้เผื่อนะคะคุณจะ คิดอะไรไม่ออกและเจอสภาวะทางตันของชีวิตนะคะทางนี้จะเป็นทางแก้ที่ด่วนมากๆและคุณจะเจอผลลัพธ์และเจอทางออกชนิดที่ว่าไม่เคยเจอมาก่อนนะคะคุณลองใช้ดูคุณลองใช้ดูเพราะว่านี่เป็นเวิร์กช็อปอีกเวิร์กช็อปหนึ่งนะคะเวิร์กช็อปอีกเวิร์กช็อปหนึ่งส่วนนะคะประสบการณ์โทจีก็คือว่าอยู่ในเรื่องราวของการสงสัยกระบวนการการขอบคุณเนี่ยมาถึง2ปีและวันนี้ได้คำตอบจึงรีบเอามาให้เราส่วนสารที่นะคะสมองหลั่งให้กับร่างกายมันชื่ออิมโมโกอะไรตั้งสักอย่างเดี๋ยวบรรทจีมาพูดในวันพรุ่งนี้นะคะส่วน สารตัวนี้นะมันจะเป็นสารของการที่จะมาทำให้เกิดนะคะภูมิต้านทานของโรคเนี่ยแข็ง ภูมิต้านทานในร่างกายของคุณเนี่ยแข็งแรงขึ้นนั่นหมายความว่าภูมิต้านทานของคุณแข็งแรงขึ้นระบบในการที่นะคะจะต้านทานเชื้อโรคนะคะที่จะแทรกซ้อนเข้ามาในร่างกายมันก็จะดีขึ้นและทำให้นะคะสุขภาพร่างกายที่เจ็บออดๆแอดๆนะคะหรืออะไรต่างๆมันก็จะทุเลาเบาบางขึ้นและท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะกลายเป็นบุคคลที่เป็นปกติสุข ก็คือเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายนะคะเมื่อได้รับการขอบคุณนะคะ การขอบคุณ คุณบอกว่าจะไม่รู้จะขอบคุณอะไรก็เริ่มต้นจากขอบคุณร่างกายก่อนนะคะขอบคุณทุกลมหายใจที่เข้าไปนะคะอากาศที่คุณได้รับเนี่ยมันเป็นอากาศนะคะที่บ่งบอกถึงความรัก จากพระผู้สร้างหรือจากนะคะใครสักคนหนึ่งที่ไม่ปรากฏตัวเป็นรูปธรรมให้เรารู้แต่ทำเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่จะสอดแทรกอยู่ในชีวิตเราอยู่ทุกขณะทุกเวลานี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะถ้าคุณตระหนักรู้เรื่องลมหายใจเข้าออกด้วยความรู้สึกนะคะว่าคุณได้รับความรักในการที่จะนำอากาศเข้ามาในร่างกายผ่านจมูกของคุณเพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของคุณมากกว่า50ล้านล้านเซลล์นะคะให้นะคะมีความสว่างไสวนะคะความเป็นมนุษย์แสงเนาะก็ต้องมีความสว่างไสวเพราะว่าจะทำให้เซลล์ในร่างกายเนี่ยนะคะแสงไฟในร่างกายมันไม่ดับออกไปนะคะแล้วก็เมื่อสูดลมหายใจด้วยความรู้สึกที่ดีๆเท่ากับคุณกำลังนำนะคะอากาศนะคะดีๆไปหล่อเลี้ยงในร่างกายคุณ แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีมันก็จะเป็นลักษณะของการว่าคุณกำลังจะสูดนะคะอากาศที่ เอาไปทำลายเซลล์ในร่างกายของคุณเช่นเดียวกัน อันนี้มันก็เป็นเรื่องราวของเกมอีกเกมหนึ่งที่เราจะต้องเล่นนะคะเล่นกับการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้แต่เป็นการเล่นด้วยตัวของคุณเองนะคือของใครก็ของมันนะคะในการเล่นเกมเพราะเกมนี้มันเป็นเกมของการที่จะต้องรักษาสภาวะจิต ให้ประภัสสรนะคะแบบที่ชนิดที่ว่าแรกเริ่มเดิมทีที่เกิดมา เพราะเมื่อไหร่ที่เป็นประภัสสรนั้นพลังงานของจิตนะคะจะสามารถที่จะเชื่อมโยงนะคะกับพลังงานที่เหนือกว่ากายภาพ นะคะมันก็คือหลุดนะคะเขาเรียกว่าหลุดจากวัฏสงสารก็คือไม่ได้มีพันธนาการ กับเงื่อนไขนะคะของโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยนะคะการปรุงแต่งการ เขาเรียกว่าการตั้งกฎเกณฑ์ของมนุษย์อะนะคะด้วยความที่นะคะใช้ชีวิตทางกายภาพแล้วมันก็จะมีกับดักแล้วก็จะมีกฎเกณฑ์นะคะที่ตั้งขึ้นมาใหม่นะคะตั้งขึ้นมาใหม่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รักษาสภาวะใจนะคะรักษาสภาวะใจให้อิสระไม่ถูกนะคะพันธนาการจากความรู้สึกที่มันนะคะมันไม่ใช่ของจริง <laughs> นะคะมันไม่ของจริงเนี่ยนะคะคุณก็จะทำให้สภาวะจิตของคุณเนี่ยนะคะมันอิสระและเมื่อสภาวะจิตอิสระนั้นน่ะมันจะเป็นเรื่องราวของการที่ทำให้จิตเนี่ยนะคะสามารถจูนกับจักรวาลได้ที่เรียกว่าจิตจักรวาล เพราะความเป็นจริงก็คือนะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะความเป็นจิตมนุษย์นะคะล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะฐานะดอนแบบไหนจะเป็นชายเป็นหญิงเป็นเด็กเป็นผู้อาวุโสอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะสภาวะจิตวิญญาณเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของการที่เชื่อมโยงต่อกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งดังนั้นเนี่ยนะคะนี่คือเป็นเรื่องราวที่ พูดอีกทีก็คือว่าเราโชคดีเหลือเกิน ที่เราได้เกิดในยุคนี้นะคะได้เกิดในยุคนี้ที่มีผู้ตื่นรู้มีผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตก่อนเรา เขียนเป็นหนังสือ เป็นประสบการณ์ชีวิตและนะคะมีในเรื่องราวของ เขาเรียกว่าผลลัพธ์ จากการพิสูจน์มามากมายมากมายมากมายนะคะวันนี้มโนที่ก็ได้เคล็ดลับจากนะคะในเรื่องราวเกมชีวิตเนาะเกมชีวิตที่ นักเขียนนะคะนักเขียนท่านเขียนหนังสือแล้วคุณซิมเอามาอ่านและก็ใช้ในเรื่องราวของคำภาษาที่สื่อสารกับจิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึกอย่างง่ายๆให้เข้าใจและเป็นภาษาที่นะคะจะไปดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะคำคำนี้นะคะใครเข้ามาฟังถึงตรงนี้แล้วมีสภาพ ว่าความรู้สึกว่าจะต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงธุรกิจอย่างเร่งด่วนนะคะก็ลองเอาคีย์นี้ไปใช้ดูนะคะลองเอาคีย์นี้ไปใช้ดูนั่นก็คือว่า ถ้าคุณเป็นผู้ที่ทำงานอยู่และต้องการให้หน้าที่การงานคุณน่ะนะคะ มันได้ดังใจประสบความสำเร็จขึ้นเงินเดือนหรือเลื่อนขั้นนะคะหรือมีการเงินที่ไหลเข้ามาคล่องตัวมากขึ้นก็ใช้คำว่าฉันนะคะมีงานที่ยอดเยี่ยม ในวิถีที่เยี่ยมยอด ฉัน ทำงานที่ยอดเยี่ยมให้บริการอย่างเยี่ยมยอดพร้อมรับค่าตอบแทนที่ ยอดเยี่ยมนะคะอันนี้คือยกตัวอย่างสำหรับคนที่ทำงานประจำถ้าฟังทันนะคะลองเอาไปใช้ดูถ้าฟังไม่ทันก็กดย้อนหลังแล้วก็จดเอาไปใช้เพื่อที่จะท่องไว้ในใจนะคะเพราะคำนี้มันเป็นคำสื่อสารนะคะสื่อสารเรื่องราวของการที่จะทำให้คุณมีหน้าที่การงานดีขึ้นแต่สำหรับท่านใดที่ทำธุรกิจ ก็แค่เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนคำว่าทำงานมาเป็นฉันมีธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ในวิถีทางที่เยี่ยมยอด ฉันให้บริการที่ยอดเยี่ยมพร้อมรับค่าตอบแทนที่เยี่ยมยอดอย่างเงี้ยนะคะนี่คือยกเป็นตัวอย่างเนาะแต่เป็นตัวอย่างที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้โดยถ้าคุณจะดัดแปลงก็อย่าดัดแปลงไปมากกว่านี้เพราะนี่คือเป็นถ้อยคำที่ตกผลึกของนะคะผู้ที่เป็นนักเขียนและนะคะสร้างผลลัพธ์กับผู้ที่มาปรึกษามากมายทีเดียวเชียวแล้ววันนี้มณโฑจีก็ได้ผลลัพธ์ด้วยนะคะเพราะ พูดคำนี้เมื่อไหร่จิตนะคะก็มีความรู้สึกทันทีนะคะว่าธุรกิจที่ยอดเยี่ยมมันจะต้องเป็นอย่างไรนั่นเนี่ยมันก็ตีความกระบวนการและในวิถีทางที่เยี่ยมยอดและวิถีทางแบบไหนล่ะมันจะเป็นลักษณะของธุรกิจที่จะเป็น ทางที่ยอดเยี่ยมและเยี่ยมยอดให้กับการบริการลูกค้านึกออกไหมคะและนะคะมีผลตอบแทนที่ดีกลับมาให้กับเรา ดังนั้นมันก็คือฉันให้บริการที่ยอดเยี่ยม และการบริการที่ยอดเยี่ยมจะสร้างความประทับใจนะคะให้ลูกค้าเนี่ยนะคะจะแก้ปัญหาให้ลูกค้ายังไง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำธุรกิจหรือทำงาน สามารถที่จะแก้โจทย์ให้ลูกค้ามีความนะคะมั่นใจมีความสบายใจเงินมันจะตามมาอย่างก้อนโตด้วยนะคะดังนั้น คำที่จะต่อด้วยคำว่าพร้อมค่าตอบแทนที่เยี่ยมยอดมันจึงเป็นรางวัลนะคะมันจึงเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ให้กับนะคะผู้ที่ทำงานและทำธุรกิจเนาะดังนั้นเนี่ยเกมชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องราวของการที่เอาร่างกาย นะไปสมบุกสมบันในการที่แบบว่านะคะ เหมือนหนูปั่นจันนะคะแต่โดยที่ไม่เข้ามาเชื่อมโยงกับโลกภายในของตัวเราเองเลยนะคะถ้าใครยังทำตัวเองนะคะทำตัวเองใช้ชีวิตโดยที่ไม่ศึกษาเรื่องโลกภายในของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็เมนทอจี้บอกเลยว่าที่มานั่งพูดทุกวันนี้นะคะด้วยสภาวะนะคะของความรู้สึกเป็น ความรักนะคะที่อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะอย่างน้อยจงปักจุดให้กับจิตว่าตั้งธงให้กับจิตตัวเองว่า วันนี้เวลานี้ชีวิตนี้ฉันปรารถนาที่จะรู้ความจริงของชีวิตของฉันให้ได้ นะคะเมื่อไหร่ที่คุณปักธงว่าจะต้องการรู้จักชีวิตของตัวคุณเองให้ได้ ประตูของการที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับนะคะชีวิตของคุณเองมันจะเปิดให้กับคุณแน่นอนเลยนะคะคุณไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็จะเป็น องค์ความรู้ที่เป็นเฉพาะคุณเท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ย หลายๆคนไปเรียนกับโค้ชครูต่างๆมากมายนะคะบางทีมันไม่ได้คำตอบนะคะเพราะว่าประตูของโค้ชครูนะคะบางท่านก็ไม่ใช่นะคะคำตอบนะคะที่ใช่สำหรับชีวิตของคุณเองดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องนะคะเรียนรู้นะคะกับ สิ่งที่อยู่ในตัวคุณเองนะคะซึ่งแต่ละคนก็จะมีไกด์นะคะมี being มีนะคะ higher self หรือมีจิตวิญญาณที่สูงกว่าตัวคุณเองน่ะคอยชี้นำอยู่แล้วถ้าคุณฟังเสียงหัวใจตัวคุณเองนะคะให้เชื่อนะคะในลางสังหรณ์นะคะบางคนจะใช้คำว่าเสียงหัวใจแล้วจะฟังยากยังไงเชื่อในลางสังหรณ์เชื่อในนะคะความรู้สึกของตัวเองและนั่นแหละนะคะจิตวิญญาณคุณก็นำทางคุณด้วยความรู้สึกเข้าใจไหมคะความรู้สึกน่ะนะคะมันเป็นตัว ที่นะคะเขาเรียกว่าเป็น GPS ที่ชัดเจนมากกว่าความคิดของคุณ ความคิดของคุณน่ะมันยังมีเรื่องราวของการที่ชั่งตวงวัด มีสถิติมีการนะคะฟังเสียงของคนอื่นเข้าใจไหมคะแล้วจะจึงเก็บข้อมูลนะคะมันเป็นเรื่องราวของการทำงานทางกายภาพเนี่ยคือเรื่องของสมองนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความรู้สึกนะคะของคุณมันผุดขึ้นมา จงเชื่อมั่นและตามความรู้สึกของคุณนั้นนะคะมันไม่ผิดไม่เพี้ยนแน่นอนนะคะเพราะ คือความรู้สึกของคุณนั่นแหละมันคือชีวิตของเราแต่ละคนนะคะเมื่อไหร่ที่เรานะคะมีความรู้สึกว่าชีวิตเราดี ชีวิตมันก็ดีตามความรู้สึกของเรามันเป็นกระแสพลังงานมันเป็นความเป็นก่อนที่ความจริงมันจะปรากฏต่อหน้านึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ย โค้ชครูหลายท่านก็จะสอนในเรื่องเรานะคะคุณต้องการเป็นอะไรในอนาคตจงสวมรอยการเป็นก่อนในวันนี้ในปัจจุบันนี้ เนี่ยนะคะคุณไม่ต้องรอว่านะคะไปถึงสุดปลายทางก่อนคุณถึงจะมีความรู้สึกร่วมกับนะคะความสำเร็จที่คุณได้รับแล้วนึกออกไหมคะเพียงแค่ คุณตั้งเป้าหมายนะคะโทษทีเพียงแค่นะคะคุณตั้งเป้าหมาย ได้รู้ได้ว่าเป้าหมายปลายทางคุณต้องการเป็นอะไรนะคะคุณรู้สึกได้ตั้งแต่วินาทีแรกในการก้าวเดินได้เลยและนะคะจงสนุกจงเป็นความสุขระหว่างทางเดินไปสู่เป้าหมาย เพราะนะคะมันไม่มีอะไรที่จะเป็นความสุขยิ่งใหญ่กว่า ระหว่างทางที่จะเดินไปสู่เป้าหมายอย่างแน่นอนเพราะไปถึงเป้าหมายแล้วมันดีใจแป๊บเดียวแล้วไงล่ะมันได้เรียบร้อยแล้วเนอะไหมคะนี่คือสิ่งที่นะคะเราจะต้องรู้ว่าเกมชีวิตมันเป็นอย่างนี้นี่คือเกมชีวิตล้วนๆนะคะดังนั้นจงเล่นเกมให้เป็นนะคะจงรู้จักกติกาในตัวคุณเองว่าคุณชอบกติกาแบบไหนนะคะเมื่อคุณตั้งกติกาของคุณและคุณรักษาวินัยนะคะระเบียบในเรื่องของกติกาชีวิตของคุณพลังงานชีวิตของคุณมันจะก่อตัวและทำงานสนองต่อความนะคะที่คุณตั้งเป้าหมายในความรู้สึกของคุณอย่างแน่นอนไม่ต้องไปเลียนแบบใครนะคะไม่ต้องไปเลียนแบบใครแต่นะคะก็ต้องสอดคล้องกับความเป็นธรรมชาติด้วยไม่ใช่ตั้งกฎเกณฑ์แล้วนะคะมันไปต้านมันไปฝืนกับนะคะกฎของโลกใบนี้คือจักรวาลแห่งนี้นะคะมันก็ไม่ได้อะไรอ่ะนะคะเท่ากับว่าคุณเล่นเกมโดยที่ไม่ดูตาม้าตาเรือเลย <laughs> คุณเล่นเกมโดยที่แบบว่า หลับหูหลับตานะคะหลับหูหลับตาไม่ได้ดูองค์ประกอบใหญ่นะคะที่ เขาเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์หลัก <laughs> นะคะสปอนเซอร์หลักนะคะสปอนเซอร์หลักของชีวิตเราก็คือธรรมชาตินะ ดินน้ำลมไฟเนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลักของมนุษย์ทุกๆคนนะดังนั้นเนี่ยคุณนะคะใช้ชีวิตโดยไม่ดูนะคะว่าสปอนเซอร์หลักชอบอะไรทำงานแบบไหนแล้วต้องการให้เราทำอะไรคุณจะขาดสปอนเซอร์แน่นอนนะนึกออกไหม คุณไม่แคร์ไม่สนใจนะคะดินฟ้าอากาศคุณไม่แคร์ไม่สนใจนะคะพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลงหรืออะไรเลยเนี่ยนะคะหรือคุณไม่สนใจกระบวนการการทำงานในร่างกายของคุณตั้งแต่ศีรษะจรดเท้านี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำคัญที่สุดที่สุดนะคะคุณจะเล่นเกมคุณจะต้องรู้ว่านะคะคุณมีอะไรอยู่ในมือนะอะไรที่ไพ่ของคุณน่ะนะคะอยู่ในมือคืออะไรคุณถึงจะเล่นเกมได้ชนะนะคะ การเล่นเกมครั้งนี้เนี่ยที่พูดตรงเนี้ยไม่ได้หมายถึงไปแข่งขันกับคนอื่นนะคะ กับหรือไปเปรียบเทียบกับใครคุณเพียงแค่ชนะนะคะเกมแต่ละวันในการที่คุณเอาตัวเองปรับเข้าสู่สมดุลธรรมชาติได้มันก็ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะตอนนี้ก็คือคุณจะต้องเล่นเกมตัวคุณเองที่เอาไปนะคะอินปลักกับธรรมชาติที่เป็นสปอนเซอร์หลักของชีวิตคุณ เมื่อไหร่ที่คุณเป็นหนึ่งเดียวกับสปอนเซอร์หลักนะคะ โอ้คำว่าสปอนเซอร์หลักนะคะคุณคิดดูดิเวลาคุณไปดีลกับสปอนเซอร์เจ้าใหญ่อะมันไม่ใช่จำนวนน้อยๆนะคะ นึกออกไหมคะดังนั้นจงเล่นเกมให้เป็นค่ะแล้วคุณจะมีความสุขอย่างยิ่งใหญ่มหาศาลเลย